สวัสดีครับ ผมพีคเตาะเต็มเตียงนะครับทุกคน และวันนี้เราอยู่กับชุดเครื่องนอนซาตินนะครับ เป็นรุ่นซาตินพลัสกันนะครับ เราจะมารีวิวชุดเครื่องนอนซาตินพลัสกันอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ วันนี้ทุกคน ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และข้างหน้าผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ขนาดนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด 3 ฟุตครึ่ง และอันนี้จะเป็นขนาดสำหรับเตียง 5 และ 6 ฟุตนะครับ ที่เราเอามาวันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Lucky Me นะครับ ซึ่งคุณหมอช้างเป็นคนคิดลายพวกนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นรุ่นเสริมโชค เสริมดวงชะตานะครับ ทุกคน ลายจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดหลายลายนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจจะดูลายอื่นเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด 3 ฟุตครึ่งนะครับ ทุกคนสำหรับเตียง 3 ฟุตครึ่ง อันนี้ใส่มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือผ้านวม แล้วก็ด้านหลังเนี่ย จะมีผ้าปูที่นอนนะครับ ทุกคน ที่เราเอามาวันนี้จะเป็นลาย LK025 นะครับ ข้างในก็จะมีผ้านวมและผ้าปูที่นอนนะครับ นี่คือความหนาของผ้านวมนะครับ ของซาตินพลัสนะครับ ผ้านวมจะทอทั้งหมด 290 เส้นได้นะครับ ผ้าปูที่นอนนะครับ จะเป็นขนาด 3 ฟุตครึ่งนะครับ ตึงประมาณนี้นะครับ ทุกคน ผ้าปูที่นอนนะครับ ลายของมันก็จะเขียนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ทุกคน จะรองรับเตียงได้ถึง 14 นิ้วนะครับ ซึ่งของซาตินเนี่ยจะเป็นยางยืดทั้งหมด 4 มุมนะครับ ทุกคน ข้างในก็จะประกอบไปด้วย 1 นะครับ เป็นผ้าปูที่นอน 1 ผืนนะครับ อันนี้จะเป็นปลอกหมอนหนุนนะครับ ปลอกหมอนหนุน 1 ใบนะครับ อันนี้จะสามารถใส่กับหมอนขนาดทั่วไปได้เลยนะครับ ขนาด 19 คูณ 29 นิ้วใส่ได้เลยนะครับ ทุกคน ปลอกหมอนข้างนะครับ 3 ฟุตครึ่งจะให้มา 1 ใบนะครับ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ มุมทั้ง 2 ด้านนะครับ ก็มีการเย็บมาให้เรียบร้อยนะครับ เย็บมาค่อนข้างดีนะครับ มีเชือกมาให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเครื่องนอนซาตินสำหรับเตียง 3 ฟุตครึ่งนะครับ และนี่คือชุดเครื่องนอนซาตินนะครับสำหรับเตียง 5 และ 6 ฟุตนะครับสักนิดหนึ่งนะครับนี่ผ้านวมนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับก็จะเป็น ผ้าปูที่นอนนะครับ วันนี้ลายที่เอามานะครับจะเป็น LK034 นะครับทุกคนเป็น Lucky Me เหมือนกันนะครับผ้านวมขนาด 90 คูณด้วย 100 นิ้วนะครับทุกคน ให้ดูความหนาสักนิดหนึ่งลายค่อนข้างสวยเลยครับทุกคน ผ้าปูที่นอนขนาดที่เอามาคือขนาด 6 ฟุตนะครับ เป็นลาย LK 034 นะครับทุกคน ผ้าปูที่นอนจะสามารถใช้กับเตียงได้สูงสุด 14 นิ้วเลยนะครับข้างในจะประกอบไปด้วยผ้าปูที่นอนนะครับจำนวน 1 ผืนนะครับ ปลอกหมอนหนุนนะครับ ปลอกหมอนหนุนให้มาทั้งหมดของตัวนี้จะเป็นทั้งหมด 2 ใบนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ นี้นะครับคือขนาดของปลอกหมอนหนุนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้สำหรับหมอนทั่วไปได้หมดเลยนะทุกคน นะครับเขาให้มาถึง 2 ใบนะครับ ทุกคนมีทั้งหมด 2 ใบ ปลอกหมอนข้างนะครับของทางซาตินเขาก็จะให้มาด้วยกันทั้งหมด 2 ใบนะครับ ทั้ง 2 ลาย 2 ด้านเหมือนกันเลยนะครับ ทุกคนปลอกหมอนข้างเนี่ยทั้ง 2 ด้านก็จะมีการเย็บมาอย่างดีนะครับ ทุกคนมียางมีเชือกมาให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 2 ด้านเลยอ่ะผมให้ดูตรงนี้ให้มาทั้งหมด 2 ใบนะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรแล้วนะครับสำหรับชุดเครื่องนอนซาติน 6 ฟุตชุดนี้นะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชุดเครื่องนอนซาตินนะครับ ทั้งขนาด 3 ฟุตครึ่งและขนาด 6 ฟุตนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดเครื่องนอนแบรนด์อื่น ๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูอีกนะครับ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อชุดเครื่องนอนซาตินนะครับ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ มีจำหน่ายทั้งทาง Shopee ทั้งทาง Line My Shop แล้วก็ทางสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะครับ ก็คือทาง TikTok นะครับ ก็จะมีการรีวิวเป็นคลิปสั้นๆ เยอะมากนะครับทาง TikTok นะครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพีคเตาะเต็มเตียงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ